สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะ เฮาได้เว้าถึงเรื่องการหย่านมลูกงัวนะคะ มีวิธีการหย่านมวิธีใดแน่นะคะ ซึ่งเฮาได้อธิบายไปแล้วในคลิปนะคะ ซึ่งมันก็มี 3 วิธีเนาะ วิธีแรกก็คือให้เพิ่นออกนมเองนะคะ ซึ่งงัวบางโตกะเป็นปีก็ยังกินนมแม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็จะบ่ดีสำหรับแม่นะคะ แม่ก็จะซูบผอม แล้วก็จะเป็นสัตว์ยาก แล้วก็บางทีแม่ก็อาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการใส่ห่วงยางหย่านมนะคะ ซึ่งสำหรับงัวเฮานี่เฮาก็ได้ลองแล้วนะคะ ซึ่งเฮาใส่ไปแล้ว มันก็หลุด ก็ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ก็คือพอเวลาเพิ่นจะกิน คือเฮาปล่อยเลย อิสระเลยนะคะ บ่ต้องผูกนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันหลุดง่าย แล้วก็อาจจะเฮ็ดให้ตรงจมูกเนี่ยค่ะ จมูกของ เพราะว่ามันต้องหนีบเนาะพี่น้องเนาะ จมูกของงัวเฮาอาจจะเป็นแผลได้นะคะ ทีนี้วิธีที่ 3 ก็คือเฮาใส่วิธีการกั้นคอกนะคะพี่น้อง ซึ่งเป็นวิธีนี้ วิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับงัวของเฮานะคะ ข้อดีในการเฮ็ดวิธีนี้ก็คือ หนึ่ง งัวของเฮานี่จะบ่ฮ้องค่ะพี่น้อง บ่สร้างความรำคาญให้ บางทีคอกงัวเฮานี่คืออยู่ในหมู่บ้านนะคะพี่น้อง บางทีถ้าแม่นแยกไกลเกินไปนะคะพี่น้อง งัวน้อยถ้าเพิ่นบ่ได้อยู่ใกล้แม่ เพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่นนี่ เพิ่นก็จะฮ้องเนาะ ก็จะอาจจะสร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านได้นะคะพี่น้อง ก็คือเฮาใช้วิธีการกั้นคอกนะคะ งัวเฮาจะมีสามโต แต่ก่อนก็คือเฮาให้อยู่ในคอกรวมกันเลยนะคะ เป็นคอกใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เฮาก็กั้นคอก ก็เฮ็ดง่ายๆล่ะค่ะพี่น้อง วิธีการกั้นคอกของเฮาก็คือเฮาใส่เป็นไม้ไผ่เนาะ ใส่เป็นไม้ไผ่ตีราวกั้นคอกนะคะ เพื่อให้เพิ่นอยู่เป็นล็อกเป็นล็อกของเพิ่น งัวสามโตก็จะเป็นสามช่องสามล็อกนะคะพี่น้อง ก็คือให้เอื้อยเพิ่นเนี่ยอยู่กลาง แม่เพิ่นอยู่ขอบ กับโตน้องนับตังเองเนี่ยอยู่ริมนะคะพี่น้อง กะผ่านมาแล้ว 3 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง 3 มื้อ 4 มื้อแล้วนะคะ กะหลังจากที่เฮาเอาออกคอกนี่ค่ะพี่น้อง ถามว่าพอเพิ่นมาเจอแม่เพิ่นนี่เพิ่นดูดบ่ ดูดเด้อค่ะพี่น้อง ดูด เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องผูกเนี่ยค่ะพี่น้อง น้องนับตัง เฮาก็ต้องผูกเชือกเพิ่นนะคะ ผูกเชือกเพิ่นเพื่อบ่ให้เพิ่นใกล้กับแม่เพิ่นเนาะ เวลาที่เพิ่นจะย่างไปใกล้แม่เพิ่นนี่ก็ เฮาก็ดึงไว้ ดึงเชือกเพิ่นไว้ บ่ให้เพิ่นไปหาแม่เพิ่น ไปดูดนมแม่เพิ่นได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะบ่กินนมแม่เพิ่นเองนะคะพี่น้อง คลิปนี้เฮาจะมาเว้าถึงเรื่องว่าเฮ็ดจั่งใดการหย่านมงัวแล้วเฮ็ดให้งัวเนี่ยบ่ฮ้อง บ่สร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านนะคะพี่น้อง ซึ่งวิธีการที่เฮาเฮ็ดก็คือ เฮาบ่ต้องแยกไปคอกที่มันไกลนะคะ เพียงแต่แค่ว่าเฮากั้นในคอกเดียวกันล่ะค่ะ ถ้าพื้นที่คอกของเฮานี่มันกว้าง ของเฮาก็คือมันกว้างพอสมควรนะคะพี่น้อง คอกนี่กว้างพอสมควร เฮาก็กั้นเป็นล็อกให้มันอยู่พื้นที่ในคอกใหญ่เดียวกัน แต่ว่าเฮากั้นเป็นล็อกเป็นล็อก เพียงแต่แค่ว่ากั้นในส่วนของแม่เพิ่นกับลูกเพิ่นนี่จะอยู่ล็อกริมๆเลยนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะเห็นแม่เพิ่น เพิ่นก็จะบ่ฮ้องนะคะ บ่สร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจั่งในคลิปนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยว่าเฮากั้นคอกงัวเฮาแนวใดนะคะ เฮ็ดแนวใดให้การหย่านมลูกงัวของเฮานี่บ่เฮ็ดให้งัวน้อยนี่ฮ้องนะคะ พี่น้องไปเบิ่งในคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ในส่วนของคอกนี่คือ ก่อนหน้านี้ก็คือเฮาบ่ได้ล้อมคอกเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ สังเกตเบิ่งบ่ไม้ไผ่นะคะ นี่คือเฮามาตีล็อกใหม่นะคะพี่น้อง จะแยกเป็นสามช่องนะคะ ก็คือให้ลูกเพิ่นพุ้น แม่เพิ่นอยู่ฝั่งพุ้นค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นอยู่ริมเนาะ แล้วก็น้องนับตังก็อยู่ริมฝั่งนี่ ให้เอื้อยเพิ่นอยู่หม่องกลางนะคะ นี่นะคะ เฮาก็ตีแบบง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง ง่ายๆเลย ก็คือเอาไม้ไผ่มาตี ตีเป็นราวเป็นช่องเป็นช่อง แล้วก็เฮ็ดประตูเปิดเข้าไปนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ จากที่คอกเป็นคอกกว้างเลยนะคะ สี่เหลี่ยมเลยเนาะ เฮาก็ตีเป็นช่องเป็นช่อง เนี่ย เพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง งัวเพิ่นก็จะอยู่ในคอกใหญ่เดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละช่องนะคะ เพิ่นเห็นแม่เพิ่น ถึงเพิ่นบ่ได้ดูดนม เฮากะในส่วนของหญ้านี่อย่าให้ขาดเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าฟางแล้วกะหัวอาหารนะคะ หัวอาหารเม็ด เพื่อบ่ให้เพิ่นรั้งนะคะ หลังจากที่หย่านมนะคะพี่น้อง เพราะว่าสารอาหารบางชนิดนี่คือกะส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากน้ำนมแม่เนาะ ภูมิต้านทานโรคก็จะได้มาจากน้ำนมแม่เนี่ยค่ะ หัวอาหารเฮาก็ให้เป็นหัวอาหารเม็ด บ่ให้งัวเพิ่นรั้งนะ ช่วงหย่านมใหม่ๆนะคะพี่น้อง เฮาก็พยายามเอาให้เพิ่นกินนะคะ นี่เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการหย่านมลูกงัว เฮ็ดแนวใดจั่งบ่ให้งัวน้อยเฮาเนี่ยฮ้อง เกิดความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านนะคะพี่น้อง เพราะว่าคอกงัวเฮานี่คือก็อยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในบ้านก็เพื่อนบ้านเฮาก็มีเฮือนมีซานติดกันหลายหลังนะคะ ถ้าเฮาแยกไปไกล แม่กับลูกเพิ่นแยกไปไกลแน่นอนล่ะค่ะพี่น้อง งัวน้อยนี่ฮ้องแน่นอนล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าบริเวณคอกมันกว้าง เฮาก็กั้นให้เพิ่นซะนะคะพี่น้อง คือเพิ่นก็อิสระนะคะ เพิ่นก็จะย่างอยู่แค่ในช่องของเพิ่นนะคะพี่น้อง พอเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็บ่ฮ้องนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็แนมเห็นแม่เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ เคล็ดลับที่เฮาอยากมาแชร์ประสบการณ์ในการหย่านมลูกงัวนะคะพี่น้อง แต่ก่อนก็คือเฮาก็จะเจอปัญหาว่าพอแยกเพิ่นคนละคอก จะห่างกันคนละคอกนะคะพี่น้อง จะเฮ็ดให้งัวน้อยเฮานี่ฮ้องนะคะ ฮ้องแล้วก็จะเกิดความรำคาญนะคะ ให้กับเพื่อนบ้านเนาะ ทีนี้เฮาก็เลย พอเฮาเฮ็ดคอกใหญ่ขึ้นแล้ว เฮาก็เลยเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องให้เพิ่นซะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ห่วงยางนี่คือบางทีห่วงยางมันหลุดนะคะ ห่วงยางมันหลุด เพิ่นก็จะไปดูดนมแม่กินคือเก่านะคะ เพิ่นก็จะหย่านมบ่ได้จักเทื่อนะคะพี่น้อง เฮาก็เลยใช้วิธีนี้เบิ่ง ซึ่งก็ได้ผลดีนะคะ ได้ผลดีหนึ่งก็คือ โตลูกงัวของเฮานี่คือบ่สามารถที่จะไปดูดนมแม่ได้นะคะ เนี่ย แม่เพิ่นก็คือจะอยู่ริมอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีเอื้อยเพิ่นคั่นกลาง แล้วก็โตน้องนับตังก็จะอยู่ริมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กะเพิ่นก็บ่ฮ้องเสียงดังละค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็แนมเห็นแม่เพิ่นอยู่นะคะพี่น้อง ถ้าแม่นเพิ่นหิวนี่คือเฮาก็มีฟาง มีหญ้า มีหัวอาหารเม็ดให้เพิ่นกินอยู่แล้ว ช่วงแรกๆนี่คือเฮาก็จะเอาไว้ในคอกก่อนนะคะ หาหญ้าหาฟางให้เพิ่นนะคะ กินในคอกเพื่อที่จะให้เพิ่นปรับตัวแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง บ่ทันได้เอาออกนอกคอกนะคะ แต่ว่าเฮาก็เริ่มที่จะใส่ขุมให้เพิ่นนะคะ หรือภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นเมาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เมาเพื่อที่จะฝึกสมาธิเพิ่น แล้วก็ฝึกให้เพิ่นชินกับการที่เฮาจะผูกเมาเพื่อที่จะเอาออกไปเลี้ยงไปล่ามนะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งนมเพิ่นนะ นมแม่เพิ่นก็ยังไข่อยู่ แต่ว่าก็เป็นบางเต้านะคะพี่น้อง เป็นบางเต้าที่ยังไข่อยู่นะคะ นมเพิ่นก็จะเริ่มเหี่ยวเข้าเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ถ้าลูกเพิ่นบ่ดูดนี่คือก็จะเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ ก็ประมาณเกือบๆอาทิตย์พู้นล่ะค่ะพี่น้อง นมเพิ่นก็จั่งจะเหี่ยวแฟบเนาะ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการดีๆนะคะ ที่เฮาอยากมาแชร์ประสบการณ์สำหรับอาจจะมือใหม่เนาะ ที่กำลังจะหาวิธีหย่านมลูกงัว เฮ็ดแนวใดบ่ให้งัวนี่ฮ้องนะคะ สร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านเนาะ กะวิธีการนี้เลยค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้วก็ถือว่าได้ผลดีนะคะ งัวน้อยของเฮานี่กะบ่ฮ้องนะคะ สร้างความรำคาญนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง